أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับกลับมา พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการตัฟซีรฺ อิบนิ กะษีรฺพี่น้องครับย้ำกับพี่น้องนะผมอยากจะย้ำอยู่ อะไรบ่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะครับนะบอกว่าอะไรถ้าเราอยากจะได้ผลบุญอย่างครบถ้วนอย่างสมบูรณ์นะครับนอกจากการอ่านแล้วเราได้ อักษรละ10ความดีเนี่ยนะครับที่เราจะได้เพิ่มจากนั้นก็คือการทำความเข้าใจในอัลกุรอาน นะครับทำไมล่ะเข้าใจแล้วมันจะได้บาปจะได้บุญเยอะยังไงก็เพราะว่าอะไรเมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะได้นำไปปฏิบัติ นะครับนำไปบอกต่อก็ได้โอ้โหบอกต่อนี่สำคัญเลยนะพี่น้องนะครับเพราะว่าเราบอกต่อไปเราไม่ต้องบอกเยอะบอกจากเราเป็นคนบอกคนอีก5คน นะครับให้เขารู้เหมือนกับที่เรารู้เรื่องอะไรเรื่องอะไรก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอะไรเรื่องในอัลกุรอานบอกเขาสอนเขานะครับอาจจะเป็นลูกๆหลานๆเราก็ได้5คนเนี่ยสอนเข้าไป นะครับแล้วถ้าเขาเอาไปทำเอาไปปฏิบัตินะผลบุญที่5คนนี้ปฏิบัติเราได้ด้วย เสร็จแล้วยังไงต่อถ้า5คนนี้เขาโตไปเป็นผู้ใหญ่เขาไปเป็นโต๊ะครูหรือไม่เป็นโต๊ะครูอะไรเขาไปสอนต่ออีกสอนต่ออีกคนละ5คน เป็นอะไรเป็น25คน ลูกศิษย์ของ5คนนี้นะรวมกันเป็น25คนเขาปฏิบัติเหมือนกับ5คนนี้ ความดีของคนทั้งนะ25กับไอ้5แรกที่เราสอนเองไอ้25เนี่ยคนที่รับจากเราไปไปสอนต่อ รวมเป็นเท่าไหร่30มันจะมาถึงเราทั้งหมด30คนพี่น้อง นี่คือผลบุญที่เราจะได้จากการที่เราสอนเราบอกเราเตือนในเรื่องราวของศาสนา นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พวกเรานั้นสอนกันบอกกันสั่งเสียกันนะครับเหมือนในที่อัลกุรอานบอกว่าวะตะวาเซาบิสซอบริวะตะวาเซาบิลฮักกิวะตะวาเซาบิสซอบนะครับต่างก็สั่งเสียกันบอกกันถึงเรื่องความถูกต้องแล้วก็สั่งเสียกันบอกกันถึงเรื่องความดีนะครับอยากจะให้เราทุกคนทำอย่างนี้นะครับและเราก็จะได้ผลบุญอย่างครบถ้วนอย่างสมบูรณ์อย่างมากมายมหาศาลโดยที่เราอาจจะนึกไม่ถึงโดยซ้ำไป นะครับพี่น้องครับย้อนกลับมาถึงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบนบีอิบรอฮีมนะครับรู้ไปแล้ว2อย่าง2เรื่อง2ริวายะห์มี2เรื่องนะครับริวายะห์แรกบอกว่าทดสอบเรื่องทำฮัจญีริวายะห์ที่2บอกทดสอบเรื่องอะไรสั่งให้ทำความสะอาดร่างกาย นะครับสั่งให้ทำความสะอาดร่างกายมีอะไรมีบ้วนปากสูดน้ำเข้าจมูกแปรงฟัน นะครับแล้วก็ อะไรนะหวีผมหวีเผ้าหวีผมให้มันดีนะครับที่นี่คือฟิตรอเสร็จแล้วอีก5อันก็คืออะไรมีตัดเล็บมีโกนขนมีอะไรมีตัดหนวดให้สั้นนะแล้วก็มีถอนขนรักแร้นะครับก็เป็นสิ่งที่นบีบอกเอาไว้นะครับเราก็อะไรเราก็ปฏิบัติตามนั้นซึ่งมันตรงกับสิ่งที่นบีบอกนะครับอันนี้ก็คืออะไรคือรายงานหรือคำอธิบายเกี่ยวกับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบนบีอิบรอฮีมเรื่องอะไรบ้างนะครับอ้าวมาดูริวายะห์ต่อมาหรือคำอธิบายต่อมานะครับก็จากอะไรรายงาน จากอะไร จากท่านอิบนุอับบาสเหมือนกันนะครับกันนะฮูอันนะฮูกานะยะกูลุฟิลอายะฟีฮาซิฮิลอายะวะอิซิบตะลาอิบรอฮีมนะบอกว่าท่านอิบนุอับบาส ได้อธิบายว่าอะไรสิ่งที่ทดสอบนบีอัลลอฮ์ทรงทดสอบนบีอิบรอฮีมเนี่ยมันมีอยู่10อย่าง นี่ตรงกันกับคำอธิบายที่2แต่รายละเอียดไม่เหมือนกัน นะครับบอกว่า10อย่างเนี่ย6อย่างอยู่ที่คน นะครับนะแล้วก็อีก6อย่างอยู่ที่สถานที่นะอัมมัลลตีฟิลอินซานแล้วก็บอกต่อไปว่าไอ้ที่อยู่ในคนนี่ก็มีอะไร1โกนขนในที่ลับ อันนี้ตรงกันหมดนะ2นัตฟุลอิบนะถอนขนรักแร้3อัลคีตานการเข้าสุนัตนะ เท่าไหร่แล้ว3วะกานะอิบนุฮุบัยเราะห์ยากูลฮาอุลาอิซะลาซะวาฮิดุนวะตักลีมุลอัสฟาด นะครับแล้วก็อะไรอิบนุฮุบัยเราะห์บอกว่าไอ้3อันเนี่ยนับแค่1แปลว่าอะไรมันอยู่ด้วยกัน นะถือว่าเป็นอะไรเป็นกิจกรรมเดียวกันนะไม่ต้องแยกอันนี้นับ1ต่อมาคืออะไรตักลีมุลอัสฟาดแปลว่าอะไรตัดเล็บให้สั้นนะครับวะกอสุชาริบแล้วก็อะไรตัดหนวดให้สั้น วัสซิวาก นะแล้วก็อะไรแปรงฟันวะกอสลุจุมะแล้วก็การอาบน้ำ ในวันศุกร์ นะครับคืออาบน้ำวันศุกร์นี่คืออะไรให้เราอาบตอนหลังฟะญัรแล้วนะเข้าซุโบฮ์ก่อน หรืออะไรบางคนบอกว่าให้รอสว่างก่อนแล้วก็อาบน้ำถ้าใครจะอาบน้ำสุนัตในวันศุกร์นะครับอาบแล้วก็ออกมามัสยิดเลยนะบางคนก็บอกว่าอาบตอนที่จะออกมาเนี่ยแหละจะออก10 โมงก็อาบ10 โมง นะไม่ใช่ว่าไปอาบหลังละหมาดวันศุกร์ไม่ได้นะอาบน้ำสุนัตในวันศุกร์เนี่ยสำหรับเป็นสุนนะสำหรับคนที่จะมาร่วมละหมาดที่มัสยิด นะครับแล้วก็ให้อาบตอนไหนตอนที่จะออกมามัสยิดนั่นแหละดีที่สุดแต่ถ้าไม่สะดวกล่ะก็ก่อนหน้านั้นได้แต่ต้องอะไรหลังซุโบฮ์แล้ว นะครับต้องหลังไงหลังเวลาซุบฮีแล้วนะแต่ถ้าทำไม่ได้ล่ะเอาอย่างบางคนเนี่ย ต้องออกจากบ้านแต่เช้ามืดเลย นะต้องอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยรออาซานซุโบฮ์แล้วเดี๋ยวนี้นะครับช่วงปลายปีเนี่ยซุโบฮ์มันช้า นะซุโบฮ์ตีห้ากว่าบางคนตีห้าปกติตีห้าก็ต้องออกแล้วเดี๋ยวรถติดเดี๋ยวไปถึงที่ทำงานไม่ทันนะอะไรต่ออะไร ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเราทำไม่ได้ก็แปลว่าอะไรมันสุดความสามารถของเรานะครับแต่ถ้าวันไหนนะศุกร์ไหนเราหยุด ศุกร์ไหนเป็นวันหยุดเราไม่ได้ไปทำงานนะเราก็ไม่ต้องอะไรต่อออกจากบ้านแต่ตีห้าอีกแล้วนะก็ให้เราอะไรอาบน้ำวันศุกร์เนี่ยตอนที่เรานะครับใกล้ๆจะไปมัสยิดนะเราจะไปตอนไหนก็อาบตอนนั้นแหละแต่ที่ดีที่สุดก็คืออะไรให้มามัสยิดเช้าๆมาไวๆนะเพื่อรอละหมาดวันศุกร์มาแล้วก็ไม่ใช่ไปนั่งคุยที่ศาลาสุเหร่ามาไม่แล้วก็ไม่ใช่ไปอยู่ที่จานใบจากนะกับอะไรกับกาน้ำชาไม่ใช่ให้เข้ามัสยิดนะครับไปนั่งซิกรุลลอฮ์นั่งอ่านกุรอานนะครับเตรียมตัวที่จะฟังเขาเตะมาอ่านคุตบะห์ทำความเข้าใจกับคุตบะห์วันศุกร์นี่คือเรื่องที่อะไรที่เราจะต้องทำกันแล้วก็จะต้องบอกกันด้วย นะครับนะอ้าวมาดูต่อ นะครับ วัลอารบะตุลลตีฟิลมาชาอิดแล้วก็ส่วนอีก4อันที่นบีอิบรอฮีมถูกทดสอบนะครับในสถานที่ต่างๆคือสถานที่ระหว่างที่ไปทำฮัจญีกันน่ะมีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งอัตตวาฟหนึ่งให้ไปตะวาฟ บนพื้นโลกนี้พี่น้องตะวาฟในที่เดียว นะบนโลกนี้นะหรือในจักรวาลเนี่ยนะครับที่จะอนุญาตให้เราไปตะวาฟได้เนี่ยมีอยู่ที่เดียวนะ ไปตะวาฟที่อื่นไม่ได้นะแม่น้ำเจ้าพระยาตะวาฟไม่ได้นะไปนั่งเรือวนไปวนมาในเจ้าพระยาแล้วก็บอกฉันมาตะวาฟไม่ได้ นะครับเพราะว่าอะไรไม่ใช่ที่ที่จะตะวาฟได้ก็คืออะไรที่อะไร ที่กะบะห์ เท่านั้นที่มัสยิดฮารอมเท่านั้นนะครับที่เราจะไปอะไรไปตะวาฟได้ตะวาฟแปลว่าอะไรเดินวนรอบนะครับตอนไปทำอะไรไปทำอุมเราะห์ก็ดีไปทำฮัจญีก็ดีหรือใครทำอุมเราะห์เสร็จแล้วทำฮัจญีเสร็จแล้วอยากจะตะวาฟสุนนะตะวาฟเป็นกิบาดะห์นะพี่น้องแล้วก็ทำได้ที่เดียวบนโลกนี้ด้วย เราก็มาตะวาฟให้ครบ7รอบเนี่ยข้าพเจ้าตะวาฟสุนนะลิลลาฮิตะอาลาแล้วก็เดินรอบกาบะห์แหละเดินไปก็ขอดุอาไปอ่านดุอาไปซิกรุลลอฮ์ไป นะครับให้มันครบ7รอบนะเป็นอิบาดะห์ที่ควรจะทำให้มากตอนที่เราอยู่ในมักกะฮ์เพราะว่าอะไรล่ะทำที่อื่นมันไม่ได้นะเรามีโอกาสได้ไปแล้วคนอยู่หนองจอกก็มีโอกาสตะวาฟหรอกถ้าไม่ได้ไปมักกะฮ์ นะครับเพราะฉะนั้นก็อะไรก็ไหนๆไปถึงแล้วก็พยายามตะวาฟให้มันเยอะพยายามรักษาการละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดฮารอมนะครับเพื่อที่เราจะได้ผลบุญมากมายที่นบีบอกเอาไว้ นะพยายามนะครับอ้าวต่อมานะมีการตอวาฟวัสซาอยู่บัยนัสซอฟาวัลมารวะหรือการเดินซะแอเนี่ยอีกอันหนึ่งที่นบีอิบรอฮีมถูกทดสอบหนึ่งตอวาฟสองซะแอ วารอมยุลญะมารอต นะครับแล้วก็คืออะไร การขว้างเสาหิน นะครับการขว้างเสาหินและสุดท้ายก็คือการอัลอิฟาดะห์คือการทำตะวาฟอิฟาดะห์นะครับการทำฮัจญีนะตะวาฟฮัจญีคือเรียกอิฟาดะห์นะครับก็คือ4อย่างที่นบีอิบรอฮีมถูกทดสอบนะครับนี่คืออะไรนี่คือคำอธิบายที่3นะครับถามว่าหมดหรือยังถ้าพี่น้องจำได้ผมเคยบอกพี่น้องไปว่าตรงเนี้ยนะเรื่องว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบนบีอิบรอฮีมเนี่ย ไม่ได้มีอย่างสองอย่างนะที่เขารายงานกันนะแต่มีถึงไงมี10สายมี10รายงานมี10คำอธิบายเลยทีเดียวอ้าวเรามาดูคำอธิบายที่4ก็ยังเป็นของอิบนุอับบาสอยู่ นะครับ แต่มาอีกจากอีกสายหนึ่งอันอิกริมะอันอิบนุอับบาสอันนะฮูกอละมาอิบตุลีย บิฮาซัดดีนอะฮัดุนฟะกอมะบิฮิกุลลุฮูอิลลาอิบรฟะกอมะบิฮิกุลละฮูอิลลาอิบรอฮีมนะครับ ท่านอิบนุอับบาสอธิบายว่าไงบอกว่าอะไรไม่มีใครหรอก นะคนหนึ่งคนใดเนี่ยที่จะถูกทดสอบ นะครับ ที่อะไรถูกทดสอบแล้วเขาสามารถทำได้ครบรักษาได้ครบทุกเรื่องเนี่ย ยกเว้นอิบรอฮีมคนเดียวคือมีนบีอิบรอฮีมเท่านั้นแหละที่ถูกทดสอบแล้วถูกอัลลอฮ์ใช้ให้ทำนั่นทำนี่ทำได้ครบหมดทุกเรื่องนะครับกอละตาลาวะอิซิบตะลาอิบรอฮีมะร็อบบุฮูบิกะลิมาตินฟะอะตัม กุลตุละฮูวะมัลกะลิมาตอัลลตีอิบตะลาอิบรอฮีมบิฮินนะฟะอะตัมมะฮุนกอละ อัลอิสลามุซาลาซูนะ ซะฮมัน นะครับบอกว่าอะไร ท่านอิกริมะก็ถามอิบนุอับบาสว่าท่านอิบนุอับบาสเนี่ยเป็นคนที่มีความเข้าใจในอัลกุรอาน นะเป็นคนอาลิมเรื่องกุรอานความหมายของกุรอานการตัฟซีรอัลกุรอานก็เลยถามว่าไอ้คำพูดต่างๆหรือดำรัสต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบกับอิบรอฮีมเนี่ยและนบีอิบรอฮีมทำจนครบนะถามกับอิบนุอับบาสว่ามีอะไรมั่ง นะครับท่านอิบนุอับบาสก็บอกว่าอัลอิสลามซะลาซูนะ ซะฮมันมินฮาอัชรอตอายาตฟิลบารออะห์ บอกว่าอะไรในอิสลามเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ30นะ30ส่วน10ส่วนเนี่ยถูกบัญญัติไว้ในซูเราะห์เตาบัต นะครับ10ส่วนนี้ถูกบัญญัติไว้เตาบัตมี30นะ10อยู่ในเตาบัต นะครับเนี่ย จะบอกว่า อัตตาอิบูนัลอาบิดูนัลฮามิดูนแล้วก็ต่อไปจนจบอายะห์นี่แหละนะมีอยู่10อัน10ลักษณะนะซึ่งนบีอิบรอฮีมทำครบหมดนะครับวะอาชรอายาติฟีอาวลิซูเราะห์ กอดอัฟละฮันมุมินูนแล้วก็มีอีก10อายะห์ที่อยู่ใน10อายะห์แรกของซูเราะห์อัลมุมินูน นะครับ วะอัชรอายาต นะวะซาอะละซาอิลุมบิอาซาบิวากิแล้วก็อีกอันหนึ่งก็อยู่ในซูเราะห์ซาอะละซาอิลุมนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งวะอัชรอายาติน นะฟิลอะฮซาบอินนัลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตแล้วก็อีก10อายะอยู่ที่อะไรอยู่ที่คำว่าอินนัลอยู่ที่อายะที่บอกว่าอินนัลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตจนไงจึงไปจบอายะ นะครับกุลลูฮุนนะฟะกะตะบะฮูบะรออะตุน นะครับและนบีอิบรอฮีมทำจนครบหมดเลยทั้ง30คำสั่งเนี่ยนะลักษณะที่อัลลอฮ์บอกว่านบีอิบรอฮีมทำครบหลังจากนั้น นะครับ หลังจากนั้นอะไรฟะกุติบัตละฮูบารออะตุนก็ถูกอะไรถูกบันทึกว่านบีอิบรอฮีมเป็นผู้บริสุทธิ์และหมดภาระทุกอย่างแล้วนะครับที่อัลลอฮ์ใช้เนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์นะครับนี่คืออีกคำอธิบายหนึ่งของท่านอิบนุอับบาสเกี่ยวกับสิ่งที่นบีอิบรอฮีมโดนทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาของเราหมดลงแล้วครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้จากลากันนะครับด้วยดุอานะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.